ฮวงจุ้ยนะครับ เปลี่ยนจากยุคที่แปดเป็นยุคที่เก้าแล้วนะครับ ถ้าเกิดเรานะครับจัดฮวงจุ้ยบ้านออฟฟิศร้านค้าคอนโดนะครับหรือบริษัทของเราให้ดี เราก็จะได้รับพลังส่งเสริมจากฮวงจุ้ยนะครับให้มีความสำเร็จนะครับเรียกโชคลาภเรียกเงินเรียกทองเข้ามาได้ง่ายยิ่งขึ้น เหตุที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่าดวงบ้านมันคุมดวงคนอีกทีหนึ่ง นะครับต่อให้เราดวงดีขนาดไหนถ้าเราอยู่ในฮวงจุ้ยที่ไม่ค่อยดีมันโคตรดึงเลยครับดึงให้ความสำเร็จเราช้ามาก นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าดวงเราไม่ดีแต่เราอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดี มันก็ยังเป็นอะไรที่พอค้ำยันให้เราได้นะครับไม่ให้ดวงเราตกมากเกินไป แต่ถ้าเกิดดวงเรานะครับไม่ดีด้วยอยู่ในฮวงจุ้ยที่ไม่ดีอีกโอ้โห ชีวิตตกเลยครับตกสุดๆนะครับในทางกลับกันถ้าดวงเรากำลังดีด้วยและอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีด้วยโอ้โห รุ่งนะครับรุ่งพุ่งแรงนะครับฉุดไม่อยู่เลยมีแต่ความสำเร็จเงินทองไหลมาเทมา happy ในทุกๆด้าน นะครับอยากจะจัดฮวงจุ้ยให้ดีนะครับมันจะเป็นฮวงจุ้ยบ้านคอนโด เอ่อออฟฟิศร้านค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับติดต่อมานะครับตาม contact ที่ให้ไว้ตรงนี้การจัดฮวงจุ้ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก นะครับอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าดวงบ้านมันคุมดวงคนอีกทีหนึ่งขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ